ต่อไปนะครับ สำหรับคนเกิดวัน ศุกร์นะครับใกล้จบแล้ว วันศุกร์วันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์นะครับ การงานและการเรียนคนที่ทำงานอยู่นะครับ เอ่อคนเกิดวันศุกร์ เหมือนจะได้เดินทางเกี่ยวกับเรื่องงานด้วยได้ไปเที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ค่อนข้างรู้สึกที่จะแฮปปี้ในเรื่องของการเดินทางมากนะครับคนเกิดวันศุกร์โดยเฉพาะคนเกิดวันศุกร์ที่เป็นผู้ชายนะครับ ช่วงเมษา การงานรู้สึกแฮปปี้อ่ะ นะครับเหมือนได้เดินทางไปทำงานด้วยไปเที่ยวด้วยนะครับ ส่วนคนที่อยู่ในวัยเรียนนะครับคนที่อยู่ในวัยเรียน คนที่เกิดวันศุกร์ ถ้าหากว่ากำลังรอผลสอบ อยู่และใครที่คาดหวังว่าอยากไปเรียนไกลๆอ่ะ ต่างจังหวัดไกลๆหรือต่างประเทศอ่ะ อืม ดูเหมือนได้ได้ได้คำตอบที่ดีนะครับ การเงินของคนเกิดวันศุกร์นะครับค่อนข้างที่จะบริหารดีแข็งแรงมากนะครับบริหารดีแข็งแรงเพราะเหมือนรู้สึกว่าช่วงประมาณ เดือนกุมภามีนาที่ผ่านมาก็โดนมาหนักเพราะฉะนั้นเมษารู้สึกเหมือนเขาค่อนข้างที่จะบริหารได้ดีนะครับ ความรักของคนเกิดวันศุกร์ นะครับ ดูดีอ่ะ ในช่วงเดือนเมษาดูดีครับคนที่มีคู่คนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับค่อนข้างจะแฮปปี้เหมือนจะ เหมือนคุณจะได้รับของขวัญชิ้นพิเศษที่ ที่ไม่คิดว่าจะได้จาก จากคนรักนะครับของคุณ ส่วนส่วนคนที่เป็นโสด นะครับคนเกิดวันศุกร์ที่เป็นโสดอยู่ตอนนี้คุณกำลังจะเจอความรัก มีโอกาสมีโอกาสเจอความรัก ดีๆด้วยนะครับในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับ ให้ดูดีว่ะคนเกิดวันศุกร์ โอเคคนเกิดวันศุกร์นะครับในช่วงเดือนเมษายนนี้เหมือนกับว่าคุณ คุณเพิ่งผ่านเรื่องร้ายๆมา ต่างๆเท่าที่ผมเห็นเนี่ย หนึ่งเรื่องการเงินอะ หลักๆเลยที่เหมือนคนเพิ่งผ่านมา และช่วงเดือนเมษายนนี้คุณคุณทำได้ดีนะครับคุณทำได้ดีแล้วก็คุณกำลัง เอ่อมาถูกทางแล้วนะครับในเรื่องต่างๆเรื่องการงานเรื่องการเงินคุณบริหารได้ดีคุณทำมาได้ดีแล้วนะครับเรื่องความรักคุณคุณแก้ไขได้ดีนะครับ เจ๋งว่ะคนเกิดวันศุกร์ จบไปต่อไปวันเสาร์วันสุดท้ายแล้ว